สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาสอนทำกิจกรรมปีศาจสาวแห่งซากุระกันนะครับมาดูซิว่ากิจกรรมนี้ทำยังไงอะไรกันบ้างนะครับ ถ้าสมมติคุณเปิดเข้าเกมใหม่นะครับ มันจะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับ ถ้าคุณต้องการที่จะทำกิจกรรมเนี่ย สามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับ แบบนี้เลยเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ วิดีโอจบจ้านะครับพอกดเข้าไปแล้วนะครับ มันจะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับ โดยรูปแบบของกิจกรรมนะครับ จะเป็นรูปแบบของการลดเพื่อซื้อนั่นเองนะครับ วิธีการทำกิจกรรมเนี่ยก็จะง่ายนิดเดียวแค่แค่กดคำว่าลดก่อนนะครับ แล้วก็ลดไป ลดไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เหลือ สี่ร้อยยี่สิบหก นะครับ โดยคุณสามารถกดลดเพิ่มอีก โดยใช้อีก เก้า คูปองนะครับ ที่สำคัญนะครับ ก็คือเราไม่จำเป็นต้องกดลดหมด ค่อยซื้อก็ได้ คือเราสามารถซื้อได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยก็คือควรจะลดก่อนนะครับ เพื่อจะได้แบบว่าได้ลดเยอะๆนะ กดลดต่อไปครับ ได้ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ สองร้อยสี่สิบแปด คูปองนะครับ แต่อีกทีหนึ่งจะเหลือกี่คูปอง ไป let's go แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหลือ สี่ร้อยสี่สิบสอง คูปองนะครับ ก็ถือว่า อ่า เยอะอยู่นะนะครับผม แต่ถามว่าผมจะจัดไหมก็ต้องคิดดูก่อนนะครับ ว่าสกินนี้สวยมากน้อยเพียงใดนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยก็จะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับผม แต่ผมจะซื้อหรือเปล่านี่ก็ ไม่บอกนะครับ เติมอีกนิดเดียวก็ได้แล้วเนี่ย สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันวันเพ็ญในสิบสอง บ๊ายบายนะครับ เจอกัน เจอกัน